ช่วงแรกๆครับเน้นพวกถ่านไปเยอะๆเลยนะครับเนาะเพราะเราอยากขยายกองไฟนะครับยิ่งช่วยเด็กเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเนาะวันเราจะได้เพิ่มเร็วๆแต่ว่าในคืนแรกเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับกวางยังไม่ไล่เรานะครับนี่ใน day แรก day หนึ่งนะครับถ้ากดข้ามนะครับบอกเลยว่าจะพลาดเทคนิคดีๆไปอีกเยอะเลยนะครับเอาเลยครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราจะมาทำให้ทุกคนนะครับไปถึง หนึ่งพัน วันกันได้แบบง่ายๆถึงผมจะยังไม่ถึงก็เหอะนะครับแต่ว่าผมถึง เก้าร้อยสามสิบหก วันแล้วนะครับทุกคนก็เกือบ หนึ่งพัน เลยครับแต่ว่าตอนนั้นนะครับมันมันมันง่วงนะฮะก็เลยไม่ได้เล่นต่อให้ถึง หนึ่งพัน วันนะครับก็เลยพักไว้ก่อนนะครับก็เลยได้แค่ เก้าร้อยสามสิบหก วันนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้นะครับใครเอาไปใช้เนี่ยบอกเลยว่าไปพันวัน สองพัน วัน สามพัน วันเนี่ยก็คือได้หมดแน่นอนนะครับเพราะว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้เรานะครับหลบกวางตาแดงได้กวางธรรมดาก็ได้หลบนกฮูกยักษ์ก็ได้นะครับหลบได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะพวกเคอร์ติสหรือว่าอะไรต่างๆนะครับแล้วเราก็จะมีอาหารกินแบบ infinity นะครับมีของกินไม่มีวันหมดเออบอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะครับใช้เวลาทำแค่ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนะผมว่าแป๊บเดียวเสร็จนะครับแล้วบอกเลยว่าทำไม่ยากใช้ของไม่เยอะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างเราต้องทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าอย่ากดข้ามนะทุกคนถ้ากดข้ามนะครับบอกเลยว่าจะพลาดเทคนิคดีๆไปอีกเยอะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเรื่องคลาสนะครับคลาสอะไรก็ได้นะครับจริงๆไม่มีคลาสก็เล่นได้นะครับเทคนิคนี้นะครับไม่เกี่ยวกับคลาสนะครับเราเอาคลาสอะไรมาก็ได้นะครับเลือกมาได้เลยนะครับผมโอเคถ้าใครพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับว่าต้องทำยังไงกันบ้างไป let's go ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับใครที่อยากจะได้เพชรนะครับมาซื้ออาชีพใหม่ๆพวกนี้นะครับหรืออาชีพนี้หรืออาชีพนี้หรืออาชีพไหนๆก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเกมนี้มันฟาร์มเพชรยากซะเหลือเกินใช่ไหมครับทุกคนก็สามารถเข้าไปดูรหัสไก่นะครับได้ที่ Choya Ch ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือกดที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับมีตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน เพชรนะครับเนาะราคาย่อมเยานะครับก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ Choya Ch ร้านของพี่เองนะครับน้องๆไม่โกงแน่นอนโอเคเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอบอกก่อนเลยนะครับผมพาผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะครับเพราะว่าอันนี้คือคลาส lumberjack นะครับเอามาช่วยตัดต้นมงต้นไม้นะครับเออหาของนะครับเพราะว่าคลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับมันจะได้กระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับโอเคเริ่มเกมมานะครับเราก็ใส่นะครับใส่ไฟตรงนี้ไปได้เลยนะครับใส่เหมือนปกติเลยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกนะครับเล่นเหมือนปกติได้เลยนะครับเนาะอัพกองฟงกองไฟหาของนะครับเนาะแต่ว่าเผื่อใครนะครับเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเล่นให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเอ้ยเราต้องเล่นยังไงทำยังไงบ้างนะครับเนาะโอเคพอเราอัพกองไฟเป็นเวลสองเวลสามอะไรประมาณนี้เนาะเราก็เดินออกมาหาของได้เลยครับผมมันจะมีพวกถ่านพวกอะไรนะฮะเราก็หามาใส่นะครับช่วงแรกๆครับเน้นพวกถ่านไปเยอะๆเลยนะครับเนาะเพราะเราอยากขยายกองไฟนะครับเพราะว่าต้องบอกทุกคนก่อนนะครับก่อนที่เราจะ เอ เอฟ เค นะครับเราต้องทำให้กองไฟเป็นเวลหกก่อนเพราะอะไรต้องอธิบายตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องหาเด็กให้ครบนะครับผมทั้งกี่คนสี่คนไหมใช่ไหมเออเราต้องหาให้ครบนะครับก่อนที่เราจะ เอ เอฟ เค นะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าเราช่วยครบสี่คนนะครับมันจะช่วยให้เรานะครับวันเร็วขึ้นนะครับไอ้วันข้างบนเนี่ยปกติมันจะข้ามทีละวันใช่ไหมทุกคนถ้าเราหาเด็กจนครบเนี่ยมันก็จะข้ามไปแบบทีละสองวันสามวันมากสุดเก้าวันนะครับเนาะเออพองั้นนะครับอันนี้คือความสำคัญนะครับผมโอเคเราก็เริ่มอัพกองไฟก่อนเลยนะครับอย่างแรกช่วยเด็กนะครับเราก็ช่วยตามปกติได้เลยนะครับเนาะเออช่วยตามปกติได้เลยครับผมนี่ไปช่วยเด็ก ยิ่งช่วยเด็กเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเนาะวันเราจะได้เพิ่มเร็วๆนะครับเพราะว่าภารกิจนี้ของเรานะครับคือการ เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็การเพิ่มวันให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ช่วยเด็กเรียบร้อยนะครับทริคนี้นะครับที่ผมกำลังจะสอนทุกคนเนี่ยเล่นคนเดียวก็ได้นะครับแต่มันอาจจะแบบใช้เวลาในการฟาร์มนานหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องตัดต้นไม้หาเหล็กอะไรคนเดียวเลยนะครับมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ว่าในคืนแรกเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับกวางยังไม่ไล่เรานะครับนี่ใน day แรก day หนึ่งนะครับจริงๆวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยเราไม่ค่อยกลัวกวางเท่าไหร่นะครับเพราะกวางมันแบบไม่ค่อยไม่ค่อยไล่นะทุกคนในวันที่สองเนี่ยเราก็ล่าพวกกระต่ายนะทุกคนกระต่ายกับหมานะครับนี่เพื่อเราจะได้แบบว่าของเอามาแลกนะครับนี่พวกนี้นะฮะเท้ากระต่ายกับหนังหมาป่านะครับที่เราต้องการนี่ได้มาแล้วสองอันนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยสองอันนี้เราต้องแลกเลยนะครับนี่ได้ good axe นะครับแล้วก็ได้ good นี่ good sack ด้วยนะครับผมของดีต้องใช้นะฮะแต่ว่าผมได้มาแล้วนะเมื่อกี้ drop มาเอาเป็นไฟฉายแล้วกันนะครับเพราะยังไม่มีนะฮะไอเทมหลักๆที่เราต้องใช้นะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับเนาะ good sack นะครับอันนี้คืออันดับหนึ่งนะครับอันที่สองนี้ก็จะเป็น good axe นะครับถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราต้องใช้ขวานในการตัดไม้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ต้องแลกมาใช้นะครับ โอเคต่อไปหาถ่านเหมือนเดิมนะฮะหาถ่านช่วยเด็กนะครับผมประมาณนี้นะครับทำวนไปอ้ออีกอย่างหนึ่งครับทุกคนนี่ถ้าเราเจอโต๊ะ craft นะครับไอ้นี่เลยนี่อันนี้เลยนะครับให้เราเคลียร์ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เอาค้อนมาใช้นะครับเราสามารถ craft ค้อนนะฮะได้จากตรงนี้เลยนะครับเนาะสังเกตนะครับทุกคนมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นี่เป็นรูปทั่งครับผมเรียกทั่งไหมผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันจะมีประตูไม้แบบนี้ครับให้เราแบบว่าเอาขวานนะครับมาตีทิ้งไปเลยนะครับแล้วเราก็เคลียร์นะครับนี่เออปาไม่โดนพอเคลียร์เสร็จแล้วนะครับให้เราประกอบนี่มันจะมีชิ้นส่วนให้ประกอบครับทุกคนนี่เอามาประกอบอย่างนี้แล้วก็ชิ้นส่วนอีกสองชิ้นนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับนี่เราปีนเถาวัลย์ขึ้นไปได้เลยนะฮะขึ้นไปอย่างนี้นะครับนี่เก็บมาเลยหนึ่งอันนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะมีอีกหนึ่งอันนะฮะนี่ข้างบนตรงนี้มีอีกหนึ่งอันนะครับเก็บไปได้เลยแล้วก็จะมีกล่องให้เปิดตรงนี้นะครับเปิดไปให้เรียบร้อยโอเคเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็เอาของที่เก็บมาเมื่อกี้นะครับนี่มาวางไว้แบบนี้นะครับมันก็จะประกอบเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับอ่าเราก็จะได้โต๊ะ craft มานะครับให้เรากด E ตรงนี้ตรงโต๊ะนะครับนี่เราจะได้ hammer ตรงนี้นะครับเราสามารถ craft ได้นะครับกด select ไปเลยนะครับจะใช้ scrap ห้าแล้วก็ใช้ไม้ห้านะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็ใช้ไม้ห้าอันนะครับแล้วก็เอาไม้ห้าอันมาวางไว้ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคเรียบร้อยนะครับมันก็จะทำการ craft ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับนี่เราก็จะได้ hammer มานี่เห็นไหมทุกคนเรียบร้อยนะครับเจ้าค้อนนี้สำคัญยังไงนะครับเดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้กันนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับค้อนนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเวลาเราแบบวางผิดนะครับบางทีแบบเราจะแก้จะไขอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ค้อนนี้นะครับในการย้ายนะครับเพราะงั้นบอกเลยว่าสำคัญมากๆสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ หรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราข้ามเรื่องแคมป์ไฟไปนะครับ แล้วก็เรื่องช่วยเด็กทั้ง สี่ คนนะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนต้องทำให้ครบเลยครับ ช่วยเด็ก สี่ คน แล้วก็เอาแคมป์ไฟให้ถึงเวลหกนะครับอ่ะอันนี้ทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องลง stronghold นะครับ ลงทุก ยี่สิบ นาที อันนี้จะลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ลงนะครับ เพราะว่ามันจะได้เพชรเยอะนะครับ แต่ใครที่อยากจะ เอ เอฟ เค ยาวๆนะครับ ก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเดินมานะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงตายด้วยนะฮะ โอเค เพราะงั้นเราข้าม สอง เรื่องนี้ไปเนาะ เด็กกับแคมป์ไฟครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปถึงเรื่องว่าทำยังไงนะครับ ให้มันสามารถนะครับ เอ เอฟ เค อยู่ได้ โดยที่ไฟดับไปแล้ว หรือว่าแบบมีโจรมาบุก มีเคอร์ติสมาบุก หรือว่าพอไฟดับนะครับ แล้วมันจะมีกวางตาแดงมาบุก อ่าทำยังไงนะครับ เราจะสร้างยังไงเพื่อให้มันอยู่ได้ เอ เอฟ เค ได้โดยปลอดภัยอยู่ถึง หนึ่งพัน วันนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มหาเหล็กก่อนเลยนะครับผมนะ ใช้เหล็กเยอะมากครับ บอกเลยครับทุกคน หาเหล็กก่อนเลย ขั้นแรกเดี๋ยวผมขอไปหาเหล็กแป๊บโอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เหล็กมาทั้งหมดนะครับ ห้าสิบแปด ชิ้นนะครับ จริงๆก็น่าจะพอแล้วแหละนะฮะ สิ่งที่เราจะ craft นะครับ ก็คือ craft โต๊ะ craft ก่อนเลยนะครับ ให้มันถึงขั้นที่สี่นะครับ ขั้นที่สามนั่นแหละนะครับ นี่นะฮะ craft ให้ถึงนี่เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ซื้ออันนี้นะครับ นี่เราจะได้ craft อันนี้นะครับ ที่ทำอาหารนะครับ นี่หนึ่งอันเลย เราซื้อไปนะครับ และที่เหลือนะครับ เราจะไปซื้อที่ใส่ไม้ครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับทุกคน นี่ดูให้ดีๆนะครับ แล้วก็ซื้อไปสักสี่อันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม เนาะ ซื้ออันนี้สี่อัน แล้วก็ซื้อที่ทำอาหารหนึ่งอันนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะใช้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ทุกคนนะฮะ ที่ผมเอา lumberjack มาด้วยเนี่ย สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือไม้นะครับ ใช้ไม้เยอะมากๆ แบบมากๆจริงๆนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการ craft นี่เลยนะครับ เนาะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ถ้าให้แนะนำก็ สิบ บวก หรือถ้าให้ดีๆก็ทำไปเลยนะครับ ยี่สิบ แปลงนะครับ เนาะ ทำไปให้ยิ่งเยอะ เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เนาะ นี่ทำไปเลย เห็นไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มไม้ก่อน น่าจะต้องใช้อีกเยอะ โอ้ยเตอร์ติดบุก เดี๋ยวขอไปฟาร์มไม้ก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มไม้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชิ้น โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเยอะโคตรนานนะครับ นี่เลยนะครับ ตัดไม้ไปหลายต้นเลยนะครับกว่าจะได้มานะครับ เราจะเอามา craft สิ่งนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ farm plot นะครับ หรือว่าเจ้าแปลงปลูกผักนั่นเองนะครับ จริงๆมันมีทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ให้เราหามาทั้งหมดนะครับ สองร้อย ชิ้นนะครับ ก็คือหาไม้เนี่ยมา สองร้อย อันนะครับ เพื่อสร้างนะครับฟาร์มนะครับ ยี่สิบ ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเรา craft ไปเลยนะครับผม ยาวๆนะครับ craft ให้หมดนะครับ อันนี้คือยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ยี่สิบ ชิ้นได้ยิ่งดีเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะครับผม ยี่สิบ อัน โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกทำเลนะครับผมในการสร้างนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างตัวนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะประมาณนี้นะฮะโอเคให้เรานะครับเอา farm plot เนี่ยหาตำแหน่งดีๆนะครับผมสักประมาณนี้แล้วกันนะครับกลางๆนะครับเนาะให้มันเหลือพื้นที่นะครับแล้วก็ให้เรานะครับวางไปเลยนะครับวางซ้อนๆกันนะครับยี่สิบอันยาวๆโอเคเรียบร้อยนะครับยี่สิบอันนะครับโดนซ้อนกันตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นแหล่งอาหารสำคัญเพราะว่านี่นะครับจะเป็นแหล่งอาหารสำคัญของเราเลยนะครับทุกคนเนาะห้ามพลาดเลยโอเคชิ้นต่อไปนะครับที่เราจะวางนะครับนั่นก็คือนะครับหม้อทำอาหารนะครับอันนี้เลยนะครับเทคนิคนะครับจะคล้ายๆกับอันเก่าเลยนะครับให้เรานะครับวางนะครับให้มันติดตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับให้หม้อนะครับมันโดนสองช่องนี้นะครับนี่แล้วเราก็วางไปเลยประมาณนี้นะครับผมโอเคขั้นต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับนั่นก็คือนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราจะเอามาป้องกันตัวเองนะครับมันคือเจ้าสิ่งนี้นะครับทุกคนนะใช้ทั้งหมดนะครับสี่อันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวางยังไงขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะวางนะครับให้เข้าระหว่างกลางนะครับทุกคนนี่มันจะมีร่องตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนี่ดูนะฮะมันจะมีร่องตรงนี้นะครับให้เราวางแบบนี้เลยนะครับ วางแบบประมาณนี้นี่ประมาณนี้ครับสองอันวางให้มันเท่าๆกันโอเคได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับนะประมาณนี้นะครับเหลืออีกสองอันนะครับให้เรานะครับมาวางแบบนี้นะฮะแต่ผมกำลังคิดๆอยู่นะครับว่าเดี๋ยวเรารีมูฟหม้อก่อนแล้วกันนะครับเนาะมันวางยากโอเคนะครับให้เราทำแบบนี้ต่อนะครับเนาะนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับนี่เห็นไหมพอได้แบบนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราทำต่อไปนั่นก็คือเราจะวางนะครับอีกอันหนึ่งซ้อนกันแบบนี้นะครับหันหน้าไปทางนี้นะครับแล้วก็พยายามให้มันมีพื้นที่นิดนึงนะฮะให้เราเดินแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็วางเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน นะครับให้สามารถเดินได้แบบนี้นะฮะ อ่ะวางประมาณนี้นะครับเนาะให้มันเดินได้นะครับเราลองเดินดู นะลองเดินดูว่ามันเข้าได้ออกได้ไหมนะครับทุกช่องหรือเปล่าโอเค เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะแล้วเราก็นะครับวางนะครับที่ทำอาหารไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนาะ ลองแบบว่าลอง อ่ะลองดูประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ วางไว้ประมาณนี้โอเค ที่เหลือนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับเดี๋ยวขอเติมไฟแป๊บนะครับเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันหมดตอนนี้เดี๋ยวเราจะไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเรายังไม่มีที่ป้องกันนะครับโอเคพอเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราคราฟเจ้าสิ่งนี้มาเลยนะครับหกอันนะครับก็คือเจ้าวออันนี้นะครับหนึ่ง สองนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้ผมไปตัดไม้มาเพิ่มแล้วนะครับเมื่อกี้เราซื้อไปสองอันแล้วเนาะเราคราฟไปสองอันแล้วเดี๋ยวเราคราฟอันที่สามอันที่สี่อันที่ห้าอันที่หกนะครับผมประมาณหกอันนะครับนี่นะฮะได้มาแล้วหกอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองวางดูก่อนเลยนะครับเนาะอย่างแรกเดี๋ยวเราจะปิดทางด้านหน้าครับผม ทางด้านไหนก็ได้ครับทางข้าง สักด้านหนึ่งนะครับเราจะเอาด้านเดียวนะครับเป็นทางเข้านะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะปิดไปเลยนะครับแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็ปิดไปเลยนะฮะปิดทางเข้าไปเลย อ่าเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการ เอ เอฟ เค นะครับ หนึ่งพัน วัน สองพัน วันก็แล้วแต่เนาะใครอยาก เอ เอฟ เค กี่วันนะครับก็ทำไปเลยนะครับเนาะอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับทำทางขึ้นไว้ก็ดีนะครับเราจะได้แบบโดดขึ้นโดดลงได้ง่ายๆนะครับเนาะเอานี้มาวางไว้ใกล้ๆอ่าสักตรงนี้ก็ได้นะฮะ ตอนประมาณนี้ อ่าเราจะได้โดดเข้าโดดออกได้นะครับผมอ่ะทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะกันได้จริงเหรอพี่แบบนี้มันเป็นลงเป็นรูเดี๋ยวนะครับผมจะทดลองให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้กองไฟดับนะครับปล่อยให้เคอร์ติสบุกนะฮะปล่อยให้กวางมาบุกนะครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในนี้กันนะครับแล้วเรามาดูว่าเอ้ยผมจะรอดหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไม่ดูสักวันสองวันเนาะสักคืนสองคืนนะครับเดี๋ยวปล่อยไว้เนาะข้างในพอเข้ามาเนี่ยพอลงมาปุ๊บนะครับนี่ตรงนี้ใช่ไหมเป็นทางเข้าใช่ไหมเข้ามาปุ๊บนะครับเราเข้าได้เห็นไหมนะครับแต่ว่าถ้าใครหันหน้าแล้วมันแบบอุ้ยมันปีนเนี่ยมันเข้ายากจังเลยให้เราหันหลังนะครับหันหลังแล้วก็เข้านะครับเห็นไหมหันหลังแล้วก็เข้านะครับเออมัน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 จะง่ายกว่านะครับทุกคนอ่าประมาณนี้นะฮะเนาะแล้วเราจะอยู่เราก็จะอยู่ในนี้ครับทุกคน นี่เห็นไหมเราก็จะกินได้แล้วก็สามารถเก็บแบบเออเอาไปแบบทำอาหารได้นะครับเนาะนี่ นี่เราเก็บมาทำอาหารได้หมดนะฮะนะเห็นไหมทำอาหารกินได้นะครับ อยู่แบบสบายๆนี่เห็นไหมเราก็จะมีอาหารกินตลอดนะครับคือถ้าเราเอาแบบคลาสนักทำอาหารมาแบบมีเครื่องปรุงเครื่องปรุงหรือว่า farmer มาแบบได้ของเยอะเนี่ยเออเราสามารถ เอ เอฟ เค สี่ห้าคนก็ได้นะครับสบายๆนะครับแต่ว่าอย่างเดียวที่เราต้องทำเลยก็คือคอยนะครับคอยกินอาหารนะครับไม่ให้เราตายนั่นเองเห็นไหมมัน auto ให้เราด้วยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยมัน auto ให้เราด้วยนะครับเห็นปะ เออบอกเลยว่าเจ๋งแจ๋ว นะครับ นี่มีอาหารกินตลอดนะครับผม เห็นไหม auto ให้เราด้วย เห็นไหมโคตรดี แต่ถึงมันไม่ auto นะทุกคนถึงมันจะไม่ auto ถ้ามันหมดแล้วใช่ไหมถ้าเนี่ยไอ้สองช่องเนี่ยมันหมดมันก็จะหยุด auto ให้เราเราก็เก็บตรงนี้นะครับเนาะเนี่ยเก็บตรงนี้ไปใส่ได้นะครับทุกคนเนี่ย เนี่ยเก็บไปใส่ให้มันแบบ craft ให้เรานะครับก็ได้เหมือนกันเห็นไหมแบบไหนก็ได้นะครับจะรอ auto หรือว่าอยากจะแบบเอ้ยเก็บไปใส่นะครับก็ได้เหมือนกันแบบไหนก็ได้นะครับทุกคนอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ้ยมันใช้ได้ผลจริงไหมพี่นะครับมันกันเกอร์ติสได้จริงไหมมันกันแบบกวางตาแดงกันกวางบุกได้ไหมไฟดับแล้วเราจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคนเนาะโอเค แต่ก่อนอื่นเลยผมขอบอกเลยนะครับผมยังไม่ช่วยเด็กนะทุกคนเพราะว่าอ่าเดี๋ยวมันใช้เวลานานนะครับเนาะเดี๋ยวมันใช้เวลานานทุกคนก็อย่าลืมนะครับไปช่วยเด็กแล้วก็คราฟเตียงด้วยนะทุกคนนะฮะเนาะ ฟังให้ดีๆนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องมีเลยนะครับก็คือเตียงนะครับเตียงจนถึงนี่เลยนะครับจนเวลสุดท้ายนะครับเตียงนะครับทุกอันนะครับเนาะคราฟให้หมดนะครับมีเตียงนี้เตียงอันนี้แล้วก็เตียงเขียวนี้แล้วก็เตียงน้ำเงินตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องมีนะครับก็คือเจ้าสายล่อฟ้านะครับนี่เพราะว่าอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเนี้ยไม่ไม่กันสายไม่ไม่กันฟ้าผ่านะทุกคนเนี่ยสร้างไว้สักอันนึงนะครับนี่ตรงนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ต้องมีอะไรอีกนะต้องมีเด็กนะครับสี่คนให้ครบนะครับมันจะบวกคืนละเก้าวันนะครับเนาะคืนละเก้าวันมันจะได้แบบไปไวๆนะครับโอเคและนี่ก็คือสิ่งทั้งหมดนะครับที่ทุกคนต้องมีนะครับเนาะมีทั้งหมดนี้แล้วนะครับเราก็จะสบายนะครับผมเนาะและนี่ก็คือไอเทมทั้งหมดนะครับที่ทุกคนต้องมีนะครับเพื่อใช้ในการ เอ เอฟ เค นะครับทุกคนเนาะเออประมาณนี้นะฮะเนาะถ้าใครทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเคครับทุกคนกลางคืนแล้วนะครับแต่ว่ากวางมันอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวผมวิ่งผมต้องวิ่งออกไปล่อกวางนิดนึงนะฮะกวางมันไม่มา เฮ้ยกวางตาแดง กวางตาแดง รอกวางก่อนเลย นี่ฮะทุกคนเห็นไหมโอ้ยโอ้ยเสียงดังเสียงดัง โอเคลดเสียงก่อนครับเพราะว่าเสียงดังมากนะครับนี่เห็นไหมทุกคนกวางตาแดงเลยครับทำอะไรเราไม่ได้นะครับและนี่คือสูตรการ เอ เอฟ เค นะครับอยู่แบบพันวันโดยที่เราจะไม่ต้องแบบทำอะไรเลยนะกินข้าวอย่างเดียวนะครับถ้าใครมีความสามารถหน่อยนะครับเราก็ไปตั้ง macro ให้มันกินข้าวแบบ auto ไปนะครับเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคนนะให้มันเนี่ยกินข้าวอัตโนมัติก็ได้นะครับถ้าใครแบบทำ macro เป็นเนาะเนี่ยเห็นไหมมีอาหารให้กินนะครับมีที่ให้อยู่ไฟไม่ต้องเติมบอกเลยว่าสบายทุกคนเออดู เห็นไหมไฟดับแล้วทุกคนเห็นไหมไฟดับอยู่นะครับดูดิเห็นไหมกวางตาแดงมันก็จะบั๊กแบบนี้นะครับเนาะไม่ไปไหนทำอะไรเราไม่ได้เลยครับอยู่ได้แบบฟินๆสบายๆนี่นะครับผมเอาไปทำตามกันดูนะครับเห็นไหมอยู่ได้จนเช้าทุกคน เห็นไหมเช้าแล้วกวางตาแดงหนีไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเคอร์ติสเดี๋ยวผมรอเคอร์ติสก่อนเดี๋ยวถ้าเคอร์ติสมาบุกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเคอร์ติสเนี่ยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับเนาะถ้าเราอยู่แต่ในบ้านนะครับมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอเคอร์ติสแป๊บหนึ่งนี่ครับทุกคนอันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับลงมาข้างล่างเลยครับ ก็ไม่สามารถตีเราได้กวางตาแดงลงมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ไม่สามารถตีเราได้นะครับถ้าเราไม่อยู่ใกล้เกินไป <laughs> ต้องบอกว่าถ้าเราไม่อยู่ใกล้เกินไปนะครับเอาเลยครับทุกคนเคอร์ติสบุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนี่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 เห็นไหมเดินเพียบเลยเคอร์ติสบุกแล้วนะครับแต่มันโดดเลยไอ้ตัวนี้มันฉลาดเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นหลังคาครับเมื่อกี้ <laughs> มันฉลาดเกินไปเห็นไหมทุกคนเคอร์ติสมานะครับมันก็ไม่ยุ่งกับเรานะ แต่ว่าไอ้หมอนี่มันดูรู้ดีนะทุกคนเนี่ยไอ้หมอเนี่ย <laughs> ไอ้หมอนี่มันดูรู้ดีแปลกๆมันขึ้นไปบนหลังคาทำไม แต่ว่านั่นแหละครับทุกคนก็คือกันได้นะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับมันกันได้นะครับถ้าเราแบบไม่ไปกวนตีนมันนะครับไม่เดินออกไปโดดบนหลังคาโยงเยงโยงเยงเนี่ยเออไปไปล่อมันเข้ามาข้างในเนี่ยเออมันมันก็อยู่ได้นะครับเราแค่อย่าไปกวนตีนมันนะครับอย่าไปโดดบนหลังคาเนี่ยเออเดินโดดออกไปเกิดกลับเข้ามาอ่ะอันนั้นน่ะมันจะตามเราเข้ามานะครับเพราะว่ามันเห็นเราแล้วนะครับแต่ถ้าอยู่ในเนี้ยเราก็จะสบายนะครับเพราะว่ามันตามเข้ามาไม่ได้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับให้ดูคร่าวๆนะครับว่าสร้างยังไงทำยังไงนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนะครับว่าเอ้ยอันไหนทำได้ไหนทำไม่ได้อันไหนควรไหนไม่ควรนะครับใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะกันด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ๆนะครับในช่องของโชยะได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมบ๊ายบาย